สวัสดีครับในมือผมคือ JVC Gumi Mini หูฟัง True Wireless ขนาดเล็กนะครับ ถามว่าเล็กขนาดไหนสามารถกำแบบนี้ได้เลย คือมันเล็กจริงๆนะ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ถือว่าครบครันสำหรับการใช้งานทั่วไป ตัดเสียงรบกวนได้โอเคนะครับ ขนาดเล็ก กันน้ำได้ในมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ ใช้งาน Gesture ในการควบคุมอะไรต่างๆ ตามมาตรฐานนะ และก็มีจุกแถมมาให้ สาม ตัวคือ เอส เอ็ม แอล มีสาย ยู เอส บี Type C แถมให้นะครับ กับเรื่องของมาตรฐานที่เรียกว่าตราต่างๆเนี่ยเยอะมากนะ คือเขาส่งขายทั่วโลกดังนั้นเนี่ยเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ถือว่าทำออกมาดีเลย คือเป็นกล่องกระดาษนะครับ และเกือบทั้งหมดสามารถรีไซเคิลได้ อันเนี้ยถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือคู่มือการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาอื่นๆนะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type C อันเนี้ยเอาไว้เสียบกับ power bank เสียบกับคอมพิวเตอร์ได้เลย และจุกหูฟังมีแถมมาให้เป็นไซส์ S กับไซส์ L ส่วนตัวไซส์ M จะติดกับหูฟังอยู่แล้ว มาดูตลับตัวจริงกันกับ JVC Gumi Mini นะ ต้องบอกว่าตลับจริงของเขาเนี่ยขนาดเล็กมากๆนะ สามารถกำแบบนี้ได้เลยนะครับ คือขนาดมันเล็กจริงๆ ใครที่พกพามือถือพกพาหูฟังใส่กระเป๋า ถือกระเป๋าเล็กๆเนี่ยสามารถพกพาได้ง่าย หยิบมาใช้งานได้ทันทีนะครับ วัสดุก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ น้ำหนักเบาด้วย แล้วก็มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C เขาแถมสายมาให้นะสำหรับใครที่ไม่มีสาย Type C ก็เอาไว้เสียบกับ power bank เสียบกับคอมพิวเตอร์ต่างๆ ได้เลยนะ เมื่อเปิดตลับออกมาก็จะเจอกับหูฟังด้านในแบบนี้ เป็นหูฟังแบบ in-ear นะครับ มีไฟ แอล อี ดี สำหรับแสดงผลตัวสถานะต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถพับเก็บได้เลย ซึ่งตลับของเขาเนี่ยสามารถชาร์จได้สูงสุดใช้งานได้ถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ นอกเหนือจากตัวหูฟังชาร์จเต็มใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ผมว่าแบตอึดมากนะสำหรับใครที่เอาไว้แบบฟังเพลงหรือเอาไว้standby แบบคุยสายอะไรต่างๆ ก็ได้ตลอดทั้งวันเลย การ pairing ไม่ซับซ้อนนะ เมื่อเปิดตลับหูฟังออกมาหยิบหูฟังออกมา ไฟจะกระพริบแบบนี้ก็เท่ากับว่าพร้อมเชื่อมต่อแล้วนะ อันนี้ผมลองกับ vivo วี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ทำการ pair new device ได้เลย มันก็จะขึ้น JVC HA A หก T แบบนี้ กด pairing ไปเลยนะครับ นี่ง่ายมากๆสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ก็สามารถใช้งานได้ง่าย ไม่ต้องลงแอป ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เช่นเดียวกับบนคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อื่นก็สามารถ pairing ได้แบบเดียวกัน รุ่นนี้รองรับ gesture ด้วยนะครับ ก็คือข้างซ้ายเนี่ย ถ้าเราแตะเร็วๆสามครั้งนะครับ ก็คือครั้งแรกจะเป็นการแบบ play stop ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม จะเป็นการเพิ่มหรือลดเสียงนะครับ ส่วนด้านขวามือเนี่ยมันจะซับซ้อนกว่าหน่อยก็คือ ถ้าเรากดค้างไว้ หนึ่ง ครั้ง มันจะเปลี่ยนเป็นโหมด Bass นะครับ แล้วก็กดอีก หนึ่ง ครั้งจะเป็นโหมด Clear นะครับ จะเป็นโหมดเสียง หรือถ้าเราแตะเร็วๆ ก็จะเป็นการแบบเล่นหยุดเหมือนกัน แล้วก็กำทำการแบบอ่า play next song กับ play last song อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็น gesture ที่ค่อนข้างพื้นฐานครับ ตัวนี้ไม่ได้มีฟีเจอร์ที่ รับซับซ้อนและมากนักนะครับ ซึ่งแนวเสียงของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวแบบเบสนำมานะครับ ก็คือเป็นแนวเสียงที่ไม่ได้แบบหวือหวามากนะ เอาไว้ฟังเพลงดูคลิปดูซีรีส์อะไรต่างๆทั่วไปได้เลยนะครับ ก็เป็นหูฟังที่เอาไว้แบบคุยสาย ในใช้งานทั่วไปซะมากกว่า คือถ้าต้องการ คุณภาพเสียงที่ดีกว่านี้ก็ต้องจ่ายแพงกว่านี้เนาะ ครับสำหรับ JVC Gumi Mini ก็เป็นหูฟัง True Wireless ที่ขนาดเล็กเล็กมากๆนะครับ คือน้ำหนักของเขาอยู่ที่ สามจุดเก้า กรัม ก็คือทั้งซ้ายทั้งขวาไม่รวมตลับนะ ถ้าตลับมันก็ประมาณแบบ สิบ กรัมอะไรอย่างงี้ผมว่าก็ยังไม่หนักอยู่ดี แถมขนาดเล็กพอที่จะใส่แบบ กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงอะไรอย่างเงี้ยหรือกระเป๋าถือเล็กๆง่ายดีนะครับ ก็คือเอาไว้พกพาไปข้างนอกได้สบายๆ ชาร์จ Type C ด้วย แล้วก็แบตเตอรี่อึดนะ เห็นขนาดแค่นี้เนี่ย แบตเตอรี่เขาเนี่ยใช้งานได้ถึง หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ แถมกันน้ำในรูปแบบ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับใครที่หาหูฟังในราคาที่แบบพันต้นๆ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับ JVC Gumi Mini นะครับ ก็วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการก็คือร้าน JVC Headphone Thailand นะครับ ซึ่งลิงก์ก็จะแปะไว้ในคอมเมนต์นะครับกับตัวแคปชั่นนะครับ แล้วก็มีขายที่ JVC Flagship Store ทั้ง Lazada กับ Shopee นั่นเอง ก็เข้าไปหาซื้อกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ